สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องครับ มาหมกปลากะแยงครับ ไปตลาดมาครับ จักสิซื้อหยังมาเฮ็ดกินครับ พ้อปลากะแยง ก็เลยเอาปลากะแยงนี่แหละมาหมกแบบบ้านๆ กินแซ่บๆครับ ใส่ผักชีลาว ใส่ต้นหอมนี่แหละครับ หน้าตาและรสชาติมันจะออกมาจั่งใดครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยครับผม ก่อนอื่นนี่ครับ ปลาเรามาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้อง ปลากะแยงโตประมาณนี้ครับ โตใหญ่ ถือว่าโตใหญ่ครับผม เลยนึกอยากหมกนะครับ จะไปห่อใบตองแซ่บๆเลยพี่น้อง แล้วก็เครื่องหมกเราก็มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง พริกแห้ง พริกสดนะ ส่วนนี้ผมจะเอาไปตำครับ ส่วนผักที่เราจะไปหมกให้ปลามันหอมขึ้นนะครับ ก็มีต้นหอมครับผม ผักชีลาวนะครับ ดอกใบแมงลักหรือผักนางตู่บ้านเฮาครับผม มา จากนั้นเดี๋ยวเราไปตำเครื่องหมกก่อนครับผม เครื่องเทศนะครับ เทลงไปครกเลยครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดนึงครับ แล้วก็ตำไปเรื่อยๆครับ ผู้ใดมักละเอียดก็ตำให้มันละเอียดนะครับ ส่วนผมจะเอาพอหยาบๆครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับ พอดีครับ นี่ครับ จากนั้นเรามาปรุงเครื่องเลยครับ เทปลาลงหม้อครับพี่น้อง แล้วก็เทเครื่องสมุนไพรที่เราตำลงไปครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าครับ จัก 3 ทัพพีครับพี่น้อง ตามด้วยเกลือครับ พ่อใหญ่ชู ตบท้ายด้วยน้ำปลาครับพี่น้อง กะเอานะครับ ผู้ใดมักเข้มข้นก็ใส่เพิ่มนะครับ แล้วโคเลโคเลให้ทั่วหม้อครับผม แล้วแตะซิมเบิ่งรสชาติเป็นใด ถ้ามันเตะลิ้นถือว่าอร่อยแล้วครับพี่น้อง สำหรับหมกปลานะครับ จากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปครับ บ่ว่าจะเป็นใบแมงลักหรือผักนางตู่เฮานี่นะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ ที่เราซอยเตรียมไว้นะครับ เอาลงหม้อไปเลยครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันครับ โคเลโคเล ให้ผักมันยุบจักหน่อยถือว่าใช้ได้แล้วครับ จะประมาณนี้ครับพี่น้อง จากนั้นเรามาเตรียมใบตองครับ ลนไฟเรียบร้อยครับ ไว้ถ้าห่อหมกปลานะครับพี่น้อง ลนไฟจะเฮ็ดบ่ให้ใบตองเฮาแตกแล้วก็หมกง่ายพร้อมนะครับ เพื่อใบตองมันอ่อนนะครับ เฮาก็เอาปลาที่เฮาปรุงรสเรียบร้อยลงไปครับ ใส่พอประมาณนะครับพี่น้อง ถ้าใส่เยอะมันจะหมกไม่ได้ หมกมันใหญ่เกิน ใบตองมันน้อยครับ ใส่ลูกโดดไปนำ หอมขนาดละพี่น้อง เดี๋ยวมาให้เบิ่งบรรยากาศการหมกนี่ครับ พอเฮาห่อหมกใบตองเสร็จแล้ว เฮาก็มาเตรียมไว้จะนึ่งครับพี่น้อง ผมเฮ็ดสามหมกนะครับ บ่เฮ็ดหลาย ตั้งกระทะขึ้น เทน้ำลงไป เอาตะเกียบฮอง แล้วก็ซึ่งวาง เอาหมกปลาลงไปครับพี่น้อง ซึ่งก็น้อยคักน้อยแน่ครับ สามหมกก็บ่เบิด ไปหาซื้ออยู่ครับ แล้วก็ปิดฝา เป็นไดฝาหม้อผมสุดยอดบ่พี่น้อง ถิ่มไว้จัก 20 นาทีครับ แล้วเฮามาเปิดเบิ่งครับ ถือว่าเป็นสุกครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเปิดเบิ่งครับ ว่าปลามันจะสุกบ่สุกนะครับ หน้าตามันจะออกมาเป็นจั่งใด น่ากินบ่ สำหรับหมกปลากะแยงแบบบ้านๆแบบนี้ครับ เปิดออกมาแล้วถือว่าใช้ได้ครับ หน้าตาน่ากินมากเลย หอมสมุนไพร หอมผักชีลาว แล้วก็หอมผักนางตู่บ้านเฮา แล้วก็มาเบิ่งปลาครับว่ามันเปื่อยบ่ ถือว่าเปื่อยครับ น่ากินมากๆครับ สำหรับเมนูนี้ ถือว่าสำเร็จแล้วครับผม